สวัสดีครับ เราเจอกันอีกแล้วนะครับ ในส่วนของ EP ที่ 13 แล้วนะครับ ในส่วนของวิชานันทนาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับผมนายศุภกานต์ วิเชียรสรรค์นะครับเลขที่ 007 นะครับ ในส่วนของแผนกการจัดการสำนักงานทั่วไปนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดในส่วนของเทคนิคและวิธีการสอนเล่นเกมนะครับผมมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม ก็เราจะมาเจอคำนำหน้าก่อนนะครับผมเนื่องจากเกมเป็นการเล่นที่มีกฎเกณฑ์มีกติกาในการเล่นและมีวัตถุประสงค์การเล่นที่หลากหลายรูปแบบแต่ยังคงเน้นเพื่อให้เกิดความสนุกสนานพร้อมๆกับการสร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้เล่นโดยทั่วถึงกันผู้สอนนะครับเกมผู้สอนเกมจึงต้องมีความเข้าใจอย่างแท้จริงเกี่ยวกับการสอนเกมซึ่งประกอบด้วยสาระสำคัญดังนี้นะครับขั้นตอนการสอนเกมนะครับประกอบไปด้วย8ขั้นตอนดังนี้นะครับ1นะครับเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกายและจิตใจนะครับผม 1.1 นะครับทางด้านร่างกายเป็นการบริหารส่วนต่างๆของร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อต่อต่างๆและกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆนะครับผม 1.2 นะครับทางด้านจิตใจผู้เรียนบางคนยังไม่พร้อมที่จะเรียนดังนั้นครูผู้สอนคอยสังเกตพฤติกรรมสีหน้าของผู้เรียนและต้องสร้างความพร้อมทางจิตใจก่อนนะครับ ข้อที่2นะครับบอกชื่อเกมที่จะเล่นในแต่ละครั้งให้ผู้เรียนทราบเพื่อเป็นการกระตุ้นเกิดความสนใจนะครับข้อที่3ครับจัดรูปแบบการเล่นเกมครูผู้สอนจะต้องจัดรูปแถวให้เหมาะสมกับการเล่นที่จะสอนนะครับผมโดยเน้นให้ทุกคนได้เห็นอย่างชัดเจนและสะดวกในการเล่นนะครับข้อ4ครับอธิบายกฎกติกาและมีวิธีการเล่นโดยยึดหลักสั้นง่ายกระทัดรัดได้ใจความนะครับ ข้อที่5ครับทดลองหรือสาธิตการเล่นถ้าเป็นเกมที่ยากครูควรจะมีสาธิตให้ผู้เรียนได้เข้าใจอย่างชัดเจนก่อนนะครับ ข้อ6ครับดำเนินการเล่นหรือแข่งขันนะครับข้อที่7สรุปผลการแข่งขันสามารถทำได้2ลักษณะคือ 7.1 นะครับสรุปผลการแข่งขันนะครับ 7.2 ก็คือสรุปคุณธรรมจริยธรรมที่ได้รับจากการเล่นเกมนี้นะครับ8นะครับบันทึกปัญหาและอุปสรรคที่เกิดจากการสอนเกมแต่ละครั้งเพื่อนำไปแก้ไขในครั้งต่อๆไปนะครับครับวันนี้ผมพูดในส่วนของ EP ที่ 13 เรียบร้อยนะครับในส่วนของเรื่องเทคนิคการวิธีสอนการเล่นเกมนะครับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกัน EP ต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ